สวัสดีครับ พบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง จะไปทำเล่มทะเบียนกันครับ เอกสารก็มีแค่นี้นะครับ มีทะเบียนเก่า แล้วก็เล่มทะเบียน แล้วก็บัตรประชาชน ไม่มีใบซื้อขายอะไรนะครับ ว่าจะให้ร้านเขาทำให้เลย ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ไปทำที่ตัวเมืองเลยนะครับ ที่มหาสารคามเลย ขับไปนะครับคันนี้ก็ เดินทางไปจากบ้านผมนี่ไปเข้าตัวเมืองนี่จริงๆก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบได้มั้งครับ ประมาณนะร้อยยี่สิบกว่านิดๆก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ รถคันนี้ผมก็ยังไม่เคยขี่ไกลเท่านี้นะครับ ก็เต็มที่ก็ขี่ตามทุ่งนานะครับ ยังไม่เข้าเมืองเลยนะครับ กับคันนี้ นี่นะครับ มีแค่นี้แหละทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องไปขอเอกสารกับเจ้าของเดิมที่ ที่ที่ซื้อมานะครับ ก็เป็นพวกจะเป็นใบซื้อขายใบมอบอำนาจอะไรอย่างนี้ ต้องดูก่อนครับ น่าจะทำได้อยู่นะครับ มีแค่นี้ เพราะว่าเรามีเล่มทะเบียนมีเอกสารบัตรประชาชนของเจ้าของเดิมแล้ว ไปครับ ไปเลยทำกันเลย ครับ ตอนนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าทำได้ครับ มีเล่มแล้วก็ทะเบียนเก่า แล้วก็บัตรประชาชน คนที่เราซื้อต่อกับทะเบียนของเรานะครับ ประชาชนของเราทำได้นะครับ เขาก็จะให้เซ็นนิดหน่อยกับ เขาจะมีเอกสารใบซื้อขายให้เราใบมอบอำนาจให้เรานะครับ รับจบทีเดียวนะครับ วิ่งสบายเลยครับคันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบกิโล ก็ผมเติมที่พยัคฆ์นะครับ น้ำมัน สามลิตร ตอนนี้ราคาก็สี่สิบ สี่สิบห้าบาท ก็ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบาทเต็มถังนะครับ แล้วก็มาเติมอีกที่มหาสารคามนี่ร้อยหนึ่งนะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้ก็วิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบกิโลน้ำมันขาไปนะครับ สองลิตร ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่ ผมวิ่งก็ความเร็วก็ประมาณ แปดสิบถึงร้อยนะครับ ก็ดันได้สบายเลยครับคันนี้ ก็เขานัดอีกประมาณสามวันนะครับ เพราะว่ามันจะได้แจ้งย้าย เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถจังหวัดสุรินทร์นะครับ แจ้งย้ายมาสารคามแล้วก็ทำการโอน ก็ราคาเบ็ดเสร็จ ค่าทำทะเบียนก็ประมาณ สองพัน หน่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเดินทางกลับนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคันนี้ ดันได้สบายเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลอง เรสซิ่งด้วยนะครับ ผมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน